ผลการปฏิบัติงานและประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนวัดสอ ตั้งอยู่หมู่ที่ สาม ตำบลขุนทะเล อำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตหนึ่ง ภายใต้การบริหารงานโดย นาย Wira Kaewsophark ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสอ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โรงเรียนวัดสอ ผู้เรียนยึดมั่นคุณธรรม เป็นคนดี คนเก่ง มีความสุข มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา บริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้พลวัตแห่งการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อัตลักษณ์ของโรงเรียน เด็กดีมีคุณธรรมจริยธรรม คำขวัญประจำโรงเรียน เป็นเด็กดี มีวินัย รักประชาธิปไตย ใฝ่เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียง บุคลากรในโรงเรียนมีทั้งหมด สิบเอ็ด ท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียน หนึ่ง ท่าน ข้าราชการครู สี่ ท่าน ครูอัตราจ้าง สี่ ท่าน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง ท่าน และนักการภารโรง หนึ่ง ท่าน ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียน แปดสิบสี่ คน ผู้บริหารสถานศึกษา นาย Wira Kaewsophark มีหลักการบริหารโดยยึดหลักคุณธรรมโปร่งใส เท่าเทียม เสมอภาค มีส่วนร่วมและหลักธรรมาภิบาล มุ่งผลสำเร็จบนพื้นฐานของการทำงานอย่างมีความสุขและมีคุณภาพ เด็กวัดสอโมเดล องค์ประกอบที่หนึ่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โรงเรียนวัดสอมีการวางแผนก่อนการดำเนินงาน กำหนดนโยบายการปฏิบัติงาน จัดระบบงานเพื่อพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ซึ่งผู้เรียนร้อยละหนึ่งร้อยผ่านการประเมินตามหลักสูตรสถานศึกษา โดยมีกรรมการบริหารหลักสูตร คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้บริหารและคณะครูวางแผนร่วมกัน ทั้งนี้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องร้อยละหนึ่งร้อยมีความพึงพอใจกับแผนงานของโรงเรียน หนึ่งจุดสอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนวัดสอมีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และมีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ห้องเรียนแห่งความสุขอย่างชาญฉลาด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีกทั้งยังมีการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาระยะ สี่ ปี คือปีการศึกษา สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ขึ้น เพื่อเป็นกรอบทิศทางการพัฒนาการศึกษาตามภารกิจและความต้องการจำเป็นของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ในระดับชั้นประถมวัย โรงเรียนวัดสอจัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา มีการบูรณาการการจัดกิจกรรมต่างๆ ที่เหมาะสมกับวัยและความสนใจ อีกทั้งยังมีการเตรียมความพร้อมด้านวิชาการพื้นฐาน เพื่อเตรียมความพร้อมสู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง จากการประเมินพัฒนาการตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พบว่าโรงเรียนวัดสอร้อยละหนึ่งร้อยมีผลการประเมินพัฒนาการทั้งสี่ด้านในระดับสามขึ้นไป และในระดับชั้นประถมศึกษา มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติกิจกรรมด้วยตนเอง โดยมีครูผู้สอนเป็นผู้อำนวยความสะดวกในกิจกรรม การเรียนรู้ผ่านโครงงาน ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาตนเองที่เป็นความรู้ทางวิชาชีพแก่ผู้เรียน พร้อมทั้งการสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมในเนื้อหาและกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้นักเรียนเกิดจิตสำนึกและเป็นคนดีต่อสังคม การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบห้องเรียนแห่งความสุขอย่างชาญฉลาด หนึ่งจุดสี่ การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนวัดสอมีระบบสัญญาณอินเทอร์เน็ตไร้สาย เพื่อให้ครูและผู้เรียนได้ศึกษาหาความรู้ ทำกิจกรรมการเรียนการสอนได้อย่างสะดวก มีคุณภาพ และเท่าทันเทคโนโลยี นอกจากนั้นยังมีการส่งเสริมให้ครูเข้ารับการอบรม สัมมนา เกี่ยวกับการผลิตสื่อต่างๆ เพื่อนำมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษา และฝึกฝนการพัฒนาตนเองให้เท่าทันเทคโนโลยี ห้า การนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา โรงเรียนวัดสอได้ดำเนินการนิเทศตามแผนที่กำหนดไว้ โดยมีผู้อำนวยการสถานศึกษา เยี่ยมชั้นเรียนภาคเรียนละหนึ่งครั้ง คอยชี้แนะให้คำปรึกษาให้คำแนะนำอย่างกัลยาณมิตร นอกจากนั้น โรงเรียนวัดสอมีการจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา เอส เอ อาร์ เพื่อเป็นการประกันคุณภาพของสถานศึกษา โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับการศึกษาปฐมวัย และการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีผลอยู่ในระดับดีเยี่ยม หนึ่งจุดหก การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนวัดสอมีการดำเนินการรวมกลุ่มชุมชนการพัฒนาทางวิชาชีพครู พี แอล ซี เพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยใช้การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก คะแนนเฉลี่ยร้อยละด้านการอ่านออกเสียงและรวมสองด้าน สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยร้อยละระดับประเทศ ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก คะแนนเฉลี่ยร้อยละด้านวิชาคณิตศาสตร์ ภาษาไทยและรวมสองด้าน สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยร้อยละระดับประเทศ และผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่ามีคะแนนเฉลี่ยร้อยละวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาไทย สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยร้อยละระดับประเทศ และค่าเฉลี่ยรวม สี่ วิชา สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยร้อยละระดับประเทศ สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โรงเรียนวัดสอมีการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านงานบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ และด้านบริหารทั่วไป โดยมีการวางโครงสร้างการบริหารงานภายในองค์กรอย่างชัดเจน มีการประชุมวางแผนการดำเนินงาน กิจกรรมทุกอย่างโดยใช้หลักการมีส่วนร่วม และดำเนินงานโดยใช้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ร่วมกับเด็กวัดสอโมเดล สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนวัดสอมีการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนในทุกๆด้าน มีการประชุมชี้แจงบุคลากร มอบหมายงาน มีกรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการติดตามและประเมินผล มีการรายงานผลการดำเนินการ และนำไปปรับปรุงแก้ไข สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนวัดสอ ดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบทั้ง ห้า ด้าน ได้แก่ รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองนักเรียน การส่งเสริมนักเรียน การป้องกันและแก้ไขปัญหา และการส่งต่อ โดยได้รับความช่วยเหลือจากทุกภาคส่วน สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร ผู้บริหารและคณะครูร่วมกันจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี โดยมีเป้าหมายผลงาน สอดคล้องกับแผนกลยุทธ์ของสถานศึกษาที่กำหนดไว้ นำมาใช้เป็นกรอบในการบริหารจัดการในทุกๆด้านของโรงเรียน มีการจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อกำหนดแนวทางในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ให้ตรงต่อความต้องการของผู้เรียน ผู้ปกครอง และชุมชน โรงเรียนวัดสอ ได้กำหนดรูปแบบการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา เพื่อเป็นการประกันคุณภาพการศึกษา โดยดำเนินงานในรูปแบบเด็กวัดสอโมเดล สามจุดสอง การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา ครูสร้างและนำนวัตกรรมการสอนมาใช้ตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงประถมศึกษาอย่างต่อเนื่องในทุกปีการศึกษา มีการนำเทคโนโลยีมาใช้กับผู้เรียนให้ความสำคัญกับการเรียนรู้ การสร้างแรงกระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้มากขึ้น สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ โรงเรียนวัดสอได้ดำเนินการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาในการกำหนดรูปแบบการเปิดภาคเรียน การวางแผนและการจัดกิจกรรมต่างๆ ภายในและภายนอกโรงเรียน โรงเรียนวัดสอได้จัดการประชุมผู้ปกครองภาคเรียนละหนึ่งครั้ง เพื่อชี้แจงแนวทางในการดำเนินงานของโรงเรียนในแต่ละภาคเรียน ให้ผู้ปกครองได้พูดคุยกับครูประจำชั้น ถึงการจัดการเรียนการสอนและพฤติกรรมของนักเรียน พร้อมทั้งหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกัน โรงเรียนวัดสอได้เข้าร่วมกิจกรรมของชุมชน เช่น กิจกรรมมหกรรมกีฬาต้านยาเสพติด ขุนทะเลสัมพันธ์ และกีฬาอำเภอลานสกา โรงเรียนวัดสอเข้าร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา ในกิจกรรมแห่เทียนพรรษาเนื่องในวันเข้าพรรษา โรงเรียนวัดสอได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของชุมชน ได้แก่กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สิบสอง สิงหา พระบรมราชชนนีพันปีหลวง งานเบิกฟ้า ณ เทศบาลตำบลขุนทะเล สี่จุดสอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โรงเรียนวัดสอดำเนินการประสานความร่วมมือกับชุมชนในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ในปีนี้โรงเรียนวัดสอได้จัดงานวันคล้ายวันสถาปนาครบรอบ เก้าสิบสอง ปี ซึ่งสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนวัดสอได้ร่วมระดมทุนสำหรับการพัฒนาการศึกษาเพื่อใช้ในการจัดจ้างครู มีการจัดการแข่งขันนกกรงหัวจุก เพื่อนำเงินที่ได้มาพัฒนาแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน และมีการประสานความร่วมมือกับชมรมจักรยานนครศรีธรรมราช ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ได้แก่ อุปกรณ์กีฬา อุปกรณ์เสริมทักษะ น้ำดื่ม และมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียน ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้บริหารเข้ารับการอบรมและผ่านการอบรมหลักสูตรต่างๆ ดังนี้ หลักสูตรพัฒนาบุคลากรทางการศึกษา ด้านจิตวิทยาเพื่อการเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ผู้บริหารผ่านการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ เรื่องเทคนิคการจัดการเรียนรู้สำหรับครูกระบวนการ ผู้บริหารเป็นผู้พัฒนาโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง ผู้บริหารร่วมเป็นคณะกรรมการดำเนินงาน กิจกรรมการนิเทศติดตามและประเมินผล โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยประเมินโครงงานพัฒนาจริยคุณของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ผู้บริหารนำคณะครูและนักเรียนไปศึกษาดูงานเกี่ยวกับโรงเรียนพระราชทาน และ Metaverse Classroom ห้องเรียนออนไลน์แห่งโลกเสมือน ณ โรงเรียนเทศบาลวัดศาลามีชัย ห้าจุดสอง การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ผู้บริหารนำความรู้ที่ได้รับจากการอบรมมาพัฒนาครูผู้สอน ส่งผลให้โรงเรียนวัดสอมีผลการประเมินองค์กร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนคุณธรรมต้นแบบ โรงเรียนวัดสอได้รับรางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับยอดเยี่ยม โรงเรียนขนาดเล็ก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนวัดสอเป็นสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนได้คะแนนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายวิชาภาษาไทยและวิชาวิทยาศาสตร์ ร้อยละ ห้าสิบ ขึ้นไป มากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบ โรงเรียนวัดสอได้รับการประกันคุณภาพภายนอก สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์กรมหาชน โดยมีผลอยู่ในระดับดี ทั้งระดับการศึกษาปฐมวัยและการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนวัดสอได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการประกวดโครงงานพัฒนาจริยคุณ ประเภทนักเรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม และรางวัลเหรียญเงิน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก นางสาวกรกนกกำแพงแก้ว ได้รับรางวัลผลงานที่มีคุณภาพดีเด่น การประกวดวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การพัฒนาคุณภาพการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี ดี แอล ไอ ที ระดับเขตพื้นที่การศึกษา นักเรียนโรงเรียนวัดสอได้รับรางวัลจากการเข้าร่วมประกวดโครงการต่างๆ ดังนี้ นักเรียนได้รับรางวัลการเขียนความประทับใจที่มีต่อพระราชกรณียกิจ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ระดับเขตพื้นที่ นักเรียนได้รับรางวัลการเขียนความประทับใจที่มีต่อพระราชกรณียกิจ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักเรียนได้รับรางวัลการแข่งขันกิจกรรมคัดลายมือ โครงการรักภาษาไทย เนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติ โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตหนึ่ง นักเรียนได้รับรางวัลยุวชนคุณธรรม เนื่องในโอกาสวันเยาวชนแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านคุณธรรมจริยธรรม ศาสนาและศิลปวัฒนธรรม นักเรียนได้รับรางวัลการจัดทำหนังสือเล่มเล็ก จากผลการใช้หลักสูตรต้านทุจริตการศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รางวัลคุณภาพระดับดีมาก และนักเรียนระดับชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ หก เข้าร่วมกิจกรรมศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลดังนี้ หนึ่ง เหรียญทองชนะเลิศ สอง เหรียญทอง สี่ เหรียญเงิน และ สาม เหรียญทองแดง องค์ประกอบที่สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ตอนที่สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา หนึ่ง วิธีการดำเนินการ ประเด็นท้าทาย เรื่อง รูปแบบการบริหารงานเพื่อการพัฒนาผู้เรียนตามหลักพหุปัญญา การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning พัฒนาหลักสูตรและการนิเทศติดตามของโรงเรียนแห่งความสุข วัดสอ มุ่งเน้นสมรรถนะของผู้เรียน ข้าพเจ้าในฐานะผู้บริหารสถานศึกษา เล็งเห็นถึงสภาพปัญหาของโรงเรียนวัดสอ เนื่องด้วยโรงเรียนวัดสอ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำ และยังไม่บรรลุตามมาตรฐาน ตัวชี้วัด และจุดประสงค์การเรียนรู้ ตามจุดมุ่งหมายของหลักสูตร และเกณฑ์มาตรฐานของระดับโรงเรียน สาเหตุเนื่องมาจากครูและบุคลากรทางการศึกษา ยังขาดความเข้าใจในการพัฒนานักเรียน ให้สอดคล้องกับสมรรถนะของผู้เรียน กระบวนการจัดการเรียนรู้ที่ยังขาดประสิทธิภาพ ขาดสื่อที่ทันสมัย นักเรียนส่วนใหญ่ไม่ค่อยสนใจเรียน ขาดการวิเคราะห์ สังเคราะห์ข้อมูล ขาดการใฝ่รู้ ใฝ่เรียน การสืบค้นข้อมูลที่ไม่เป็นระบบของนักเรียน ไม่มีความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาบทเรียน และเมื่อได้สอบถามนักเรียนส่วนใหญ่ตอบตรงกันว่า เบื่อหน่ายกับเนื้อหาที่ค่อนข้างยาก เบื่อการจดจำ ไม่ชอบการอ่านหนังสือที่มีเนื้อหาเยอะๆ ไม่สนุก สื่อไม่เร้าความสนใจ จึงทำให้นักเรียนไม่ค่อยสนใจเรียนในเนื้อหา วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล หนึ่ง ศึกษาสภาพปัจจุบันและสภาพที่พึงประสงค์ของการบริหารงาน สอง สร้างกลยุทธ์รูปแบบการบริหารงานโรงเรียนวัดสออย่างมีประสิทธิภาพ สาม ดำเนินตามขั้นตอนโดยปรับปรุงหลักสูตร ครูสร้างและใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สี่ มีการนิเทศติดตามและ พี แอล ซี สนับสนุนงบประมาณ ห้า ประเมินผลที่ได้จากการใช้รูปแบบการบริหารงานโรงเรียนวัดสออย่างมีประสิทธิภาพ สอง ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ ผู้เรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ยทุกกลุ่มสาระร้อยละ แปดสิบแปดจุดหนึ่งสาม สูงขึ้น ผู้เรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผลการประเมินคุณลักษณะที่พึงประสงค์อยู่ในเกณฑ์ดีขึ้นไปร้อยละ หนึ่งร้อย ผู้เรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีสมรรถนะของผู้เรียนอยู่ในเกณฑ์ดีขึ้นไปร้อยละ หนึ่งร้อย ครูมีผลงานวิชาการและแผนการจัดการเรียนรู้ตามหลักพหุปัญญา การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ร้อยละ หนึ่งร้อย โรงเรียนมีหลักสูตรโรงเรียนแห่งความสุข โรงเรียนมีนวัตกรรมการบริหารงานโรงเรียนวัดสอ เด็กวัดสอโมเดล เชิงคุณภาพ โรงเรียนวัดสอได้รูปแบบการบริหารงาน เด็กวัดสอโมเดล เพื่อการพัฒนาผู้เรียนตามหลักพหุปัญญา การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning พัฒนาหลักสูตรและการนิเทศติดตามของโรงเรียนแห่งความสุขวัดสอ มุ่งเน้นสมรรถนะของผู้เรียน ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา โรงเรียนวัดสอมีผลงานหรือการปฏิบัติความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา เป็นผลลัพธ์ที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้อำนวยการสถานศึกษา และการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน มีทีมงานที่เข้มแข็ง สะท้อนถึงผลลัพธ์ที่เกิดจากการใช้ทักษะการวางแผน พัฒนาสถานศึกษา กลยุทธ์การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร มาแก้ไขปัญหาและสร้างกลยุทธ์ใหม่ๆ เพื่อใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา ตั้งใจทำงานที่ได้รับมอบหมายทุกงาน เพื่อให้งานสำเร็จและมีคุณภาพ ผลงานมีความถูกต้อง ครบถ้วนสมบูรณ์ และเป็นแบบอย่างได้ โดยผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเป็นไปสนองนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตหนึ่ง จึงทำให้โรงเรียนวัดสอ มีผลสำเร็จการปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติงานประสบความสำเร็จร้อยละหนึ่งร้อย ตามเป้าหมายที่วางไว้ องค์ประกอบที่สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ หนึ่ง ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ ได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ข้าพเจ้าเป็นผู้มีความยึดมั่นในการปกครองตามระบบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ และมีการวางตัวเป็นกลางทางการเมือง สอง มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และต่อผู้เกี่ยวข้อง ในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ไม่กระทำความผิดหรือทุจริตในหน้าที่ของการปฏิบัติงาน รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ ไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน ไม่เคยใช้เวลาราชการไปหาผลประโยชน์อื่นใด ข้าพเจ้าเป็นผู้มีความซื่อสัตย์สุจริต ปฏิบัติตนเองยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริตต่อหน้าที่ ตั้งใจเรียนรู้อย่างเต็มความสามารถ เต็มศักยภาพ มีระบบการใช้จ่ายงบประมาณของทางราชการ เป็นไปอย่างถูกต้อง โปร่งใส ตรวจสอบได้ ดูแลและควบคุมงบประมาณของโรงเรียนให้ถูกต้องอย่างมีประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์ต่อนักเรียน โรงเรียนอย่างแท้จริง สาม มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม ข้าพเจ้ามีการริเริ่มในการจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน เช่น กีฬาสีภายในโรงเรียน งานครบรอบ เก้าสิบสอง ปีโรงเรียนวัดสอ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม ชอบธรรม โปร่งใส ตรวจสอบได้ และมีความกล้าคิด กล้าแสดงออก และพร้อมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นอยู่เสมอ สี่ มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง ข้าพเจ้าปฏิบัติงานด้วยความเต็มใจ เต็มใจที่จะช่วยเหลืองานของส่วนรวมอย่างเต็มที่ ยินดีให้บริการ อำนวยความสะดวกแก่คณะครู นักเรียน และผู้ปกครอง มุ่งมั่นในการทำงาน และส่งเสริมให้บุคลากรในโรงเรียนรักในองค์กร มีจิตที่เป็นสาธารณะ เสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ทำให้งานทุกงานที่ทำประสบความสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้า มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ ข้าพเจ้าสนับสนุนให้คณะครูมีการประชุม อบรม และพัฒนาศักยภาพของครูอย่างสม่ำเสมอ เพื่อนำความรู้ทักษะต่างๆ มาพัฒนาให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ที่ดีขึ้นอย่างมีคุณภาพ หก ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ โรงเรียนให้การดูแลนักเรียนทุกคนอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการเก็บข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อนำข้อมูลที่ได้มาคัดกรองให้ความช่วยเหลือ ส่งเสริมและพัฒนานักเรียนอย่างตรงจุด และมีการจัดทำ พี แอล ซี ในการทำงานทุกกิจกรรมของโรงเรียน เจ็ด ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีและรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ข้าพเจ้าเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียน มีการประชุมครูเพื่อกำชับการปฏิบัติตนให้ไปในทิศทางที่ดีและทิศทางเดียวกัน ผู้ที่มีภาพลักษณ์ที่ดีทางศีลธรรม จริยธรรม คุณธรรม และวัฒนธรรมที่ดี เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนในสังคม เข้าร่วมกิจกรรมและให้ความช่วยเหลือกับเพื่อนร่วมงานในโรงเรียน ตลอดทั้งการร่วมกิจกรรมที่สำคัญของหน่วยงานราชการ องค์กรและชุมชนที่ใกล้เคียงอย่างสม่ำเสมอ ร่วมมือในการประสานส่งเสริมความสามัคคีในหมู่คณะด้วยความจริงใจ นอกจากนั้นยังให้ความช่วยเหลือให้คำปรึกษา คำแนะนำแก่ผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชา และเพื่อนร่วมงานอย่างกัลยาณมิตรทุกครั้งที่มีโอกาสด้วยความเต็มใจ แปด เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็กและยอมรับความแตกต่างของบุคคล ข้าพเจ้าเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็กและยอมรับความแตกต่างของบุคคล โดยมีการบริหารที่คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล จัดให้คนเหมาะสมกับงาน และส่งเสริมให้มีการคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อให้ได้รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคลอย่างชัดเจน มีขั้นตอนการดำเนินงานครอบคลุมถึงสิทธิและยอมรับความแตกต่างของบุคคล ดังผลงานที่ได้ปรากฏสู่สายตาของชุมชนและสังคม เก้า ยึดถือและปฏิบัติจรรยาบรรณของวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู โดยการเข้าร่วมอบรมเพื่อพัฒนาตนเองอยู่เสมอ รัก ดูแล เอาใจใส่ผู้เรียนทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆภายในชุมชนอย่างสม่ำเสมอ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น ทั้งในเวลาราชการและนอกเวลาราชการ รักษาผลประโยชน์ของหน่วยงาน มีความกระตือรือร้นในการเข้าร่วมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ รักษาสาธารณสมบัติและสิ่งแวดล้อม ให้ความช่วยเหลือชุมชนเต็มที่ตามที่จะสามารถทำได้ เช่น การเข้าร่วมกิจกรรมวันครู กิจกรรมวันพ่อ กิจกรรมวันแม่ กิจกรรมทำบุญใส่บาตร ร่วมกิจกรรมกับสำนักงานเขตพื้นที่ และสถานศึกษาอื่นๆ เป็นต้น ข้าพเจ้ามีความรักและศรัทธาในวิชาชีพ เป็นผู้ปฏิบัติตนอยู่ในระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัดทุกประการ เป็นแบบอย่างที่ดีแก่เพื่อนครู ศิษย์ ชุมชน สร้างความสามัคคีแก่หมู่คณะ ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างดี ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รู้จักการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีน้ำใจต่อคนรอบข้าง นอกจากนั้นยังสนับสนุนและส่งเสริมกิจกรรมต่างๆของสถานศึกษา และหน่วยงานอื่นๆตามโอกาสและความเหมาะสม สิบ มีวินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามกฎระเบียบของโรงเรียนและกฎหมายบ้านเมือง เป็นแบบอย่างที่ดีแก่คณะครูและนักเรียน ไม่ใช้เวลาในราชการไปแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัว มีการจัดประชุมครูเพื่อกำชับและกวดขันให้อยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียนอย่างเคร่งครัดอยู่สม่ำเสมอ